เดี๋ยว เดี๋ยวหยุดก่อนนะหยุดแป๊บนึงก่อน
อ่ะหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ
พอดีว่า
ครับ
ผมเมื่อวานผมมีงานใช่ไหม
ใช่
แล้ววันนี้ผมก็มา รับเชิญไลฟ์สดก็เลย
เมื่อคืนทำการแสดงที่วัดหงส์บางปะหัน
อ่าวัดหงส์นะแล้วก็
อาสต็อปก่อนครับ อาจารย์สต็อป
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะพรุ่งนี้เพราะว่าผมมาที่ต้องพักผ่อนต้องพักผ่อน
ครับคือว่าเราไลฟ์สด
เจ็บคอเริ่มเจ็บคอแล้วพักผ่อน
เมื่อวานเราทำการแสดงที่วัดหงส์บางปะหัน
อ่า ใช่
คืนนี้เรามาไลฟ์สดที่นี่
ใช่พรุ่งนี้พักวันอังคาร
พรุ่งนี้พักนะครับ
ปกติจะจะไลฟ์สดวันอังคาร
ครับ
ทุกวันอังคารตอนเวลาสองทุ่มนะแต่พรุ่งนี้ผมหยุดนะครับหยุด
ทุกวันอังคาร ครับพรุ่งนี้หยุดนะครับไปพบกันอีกทีก็คือสัปดาห์หน้า
อ่าอังคารอังคารต่อไปนะครับครับถ้าถ้าไลฟ์สดเดี๋ยวจะไปลง
อังคารหน้าใช่ไหมครับ
เฟซบุ๊ก บอก
ครับ
ก็อย่าลืมถ้าว่างๆเข้ามาชมกันนะครับทุกวันอังคารสองทุ่มแต่พรุ่งนี้หยุดหนึ่งวัน
ครับผม
เอาอีกเพลงหนึ่งแล้วกันเพราะว่า
อันนี้สักเพลงหนึ่ง
วิชาวิทยาคุณลอยต่อคิวอยู่แล้ว
ครับจบจากพี่หนุ่มนะพบกับ
ขอเก่าๆอย่างเดียวครับช่วงนี้
ใครจะมอบอะไรออนไลน์ให้กับพี่หนุ่มได้เลยนะหรือว่าพี่โป๊ะก็ได้นะฮะ
ครับผมถ้าผมเจ็บคอรับหมดครับ
เสียดายนางที่จนน้องห่างรักจางจากจร ถึง พี่มาก่อนยังถูกเขาถอนละต้นรักจากไกล ลืม พี่ได้ลงวาสนาไม่ส่งเสียแล้วดวงใจ เสียดายปรางก่อนเคยแนบข้างเดี๋ยวนี้เขาไกล น้องรักไม่แน่พอเจอเข้าแก่ก็แปรเปลี่ยนไป ลืมไอ้หนุ่มเทพบัญชาที่เคยสัญญาว่าจะรักจน ตาย ลืมลืมไม่ง่ายใจหญิง กับชายใครลืมง่ายกว่ากัน จากกันเพียงสามวัน โบราณว่าน้ำนั้นจริงแค่ไหน น้องใหญ่ลืมพี่เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ว่ารักจะมี อันตราย ขอ พอที ความรักของพี่ ไม่มีความหมาย ถึง พี่จน ก็รักหน้ามน นั้นด้วยหัวใจ ขอ อยู่อย่างชายที่ไร้ดวงใจ ไร้คนเมตตา
จบจากพี่หนุ่มเทพบัญชานะพบกับพระเอกวิชาน้อยพิยาคุณนะฮะ ศิลปินจากสุพรรณบุรีนะฮะ ใครจะมีมาลัยออนไลน์มอบให้กับศิลปินนะได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะฮะ วันนี้เป็นวันเปิดเพลงนะฮะ
บวกห้า ช้าหนึ่งแล้วก็มุกเพลงนี้ว่า
ฝากไว้ด้วยนะฮะทุกๆวันอังคารนะพี่หนุ่มนะจะร้องเพลงไลฟ์สดนะฮะ
ครับผม
แต่อังคารนี้หยุดก่อนนะ
ความรักของพี่ ไม่มีความหมาย ถึง พี่จน ก็รักหน้ามน นั้นด้วยหัวใจ ขอ อยู่อย่างชายที่ไร้ดวงใจ ไร้คนเมตตา
จบไปแล้วนะฮะขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณมากครับนี่ผมมาดู มาดูห้องห้องไลฟ์แบบนี้นะ
สตูดิโอ
สตูดิโอผมแย่เลยอ่ะทำไมทั้งไฟทั้งเครื่องเสียงทั้งอะไรดูดีไปหมดเลยอ่ะ
แล้วก็กลับไป
ผมอยู่ที่แคบๆทำไม่ได้บ้านผมเล็กครับบ้านผมเล็กนิดเดียวผมไม่สามารถทำแบบนี้ได้โอ้โหดูสิเนี่ย
ก็เราไลฟ์ ทำไมเราไม่ไปเช่าท้องนาทำล่ะ
ฮะ
ไปเช่าท้องนากว้าง
เงินก็ไม่มีตอนนี้ตั้งแต่พิษโควิดมานี่แย่เลย
นี่เงินไม่มีเหรอเนี่ย
ใช่
นี่เราเราโก
เนี่ยเห็นลิเกคนอื่นนะเขาได้ได้เงินรางวัลไลฟ์สดจากคนเมืองนอกเมืองนากันผมไม่เคยมีเลยแม้แต่คนเดียวแต่ไม่อาภัพอย่างนี้
ก็เราเป็นคนยิงนะ เรารู้ตัวว่าเราเป็นคนยิง
ยิงที่ไหน
อ้าวรัฐบาลแจกคนละห้าพันเรายังไม่ไปเอาเลย
ก็ทีแรกเอาแล้วก็ขู่อะไรก็ไม่รู้เลยตกใจกลัวเลยไปถอนเลยหมดเลย ก็ดีมากเลยครับแต่ที่เขาเขาแสดงลิเกกันตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงนี้เลยพี่
โอ้โหวันนี้ผมว่างๆผมมาเช่าแสดงบ้างได้ไหม
ได้เลยพี่ยินดีต้อนรับเลย
มีคนไม่ใช่ผมทำพยุพลเนี่ยผมไม่มีสถานที่เนี่ย
สำหรับพี่หนุ่มนะเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
โหดูแหมมันแบบมันดูดีมากเลยอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นห้องเป็นอะไรมีไฟสว่างเลย
ครับ
อย่างเงี้ยหน้าไม่มืด ดีมากเลยนะ
อะไรนะหน้าไม่มืดพี่ลองดูหน้ามันดีๆสิ
ใช่
แดดเผาแดดเผา
ก็วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากน้องก้องภพแล้วก็พระเอกศรรักที่ได้เชิญผมมาวันนี้
ครับ ครับ
ก็ได้มาเห็นก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าทำวิธีทำยังไงทำฉากยังไงเนี่ยก็ทำยังไงฉากที่ว่าข้างหลังเป็นแบบ
เดี๋ยวต้องลูกสาวผมเลยเก่งมาก
อ้าวเหรอ
ครับ
ดูดีมากเลย
เดี๋ยวพี่หนุ่ม ยัดใต้โต๊ะสักพันเดียวละบอกเลย
นี่กี่ทุ่มกี่ทุ่มมาเนี่ย
อ่าสี่ทุ่มครับสี่
ตอนนี้จะสี่ทุ่มแล้วนะฮะ
เพิ่งสี่ทุ่มนี่ตาแดงเหรอเนี่ย
ทุ่ม โอ๊ย
ตาแดงนี่ตาเหลืองตอนนี้
นอนน้อยครับ
เป็นหอยแครงลวก
เอาไว้มีโอกาสก็คงได้มากันใหม่นะครับ
ครับ
ก็มาได้เรื่อยๆท้องว่างกันนะ
ครับ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับทั้ง ทางเขาเรียกอะไรอย่างเงี้ย
ไลฟ์สด
ดูสดนั่งที่ที่ท่านที่มาชมสถานที่นี้แล้วก็ที่ไลฟ์สดอยู่ทางบ้านทั้งเมืองไทยเมืองนอกนะครับก็ขอขอให้ ทุกท่านนะครับที่ชมลิเกนะครับก็ขอให้พ่อแก่นะครับคุ้มครองทุกท่าน ให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอสมปรารถนาขอให้ร่ำรวยเงินทองทุกคนอย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับสวัสดีครับ
คำพรจากพี่ใหญ่ของเราครับพี่เทพบัญชาครับ
ขอบพระคุณพี่หนุ่มเทพบัญชานะฮะ ครับผมมาเดี๋ยวฟังกันต่อจากพระเอกวิชาญวิทยาคุณเลยนะฮะ
หนึ่งในลิเกของเมืองสุพรรณบุรี
ครับผม
ครับ